สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงนะครับแต่งซิ่งจาก ช่อง Channel ของ YouTube ช่องนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ติดต่อทักทายกันได้เช่นเคยก็คือทางแฟนเพจ Facebook นะครับอัปเดตโปรโมชั่นหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง กับวันนี้กับการส่งมอบรถยนต์อีกแล้วนะฮะอย่าเพิ่งเบื่อนะครับช่วงนี้ก็อาจจะส่งมอบรถยนต์ถี่หน่อยนะฮะอาจจะอัพในช่องเกือบทุกวันนะพยายามจะลงรันให้จบภายในปีนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสคันนี้นะครับลูกค้าอยู่ใกล้มากอยู่ใกล้โชว์รูมมากก็คืออยู่แถวนนทบุรีนี่เองนะครับเคสนี้แต่จริงๆลูกค้าเป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ทำงานอยู่ที่นนทบุรี เคสนี้เขาบอกนิดนึงนะครับลูกค้า เพิ่งเจอกับผมวันรับรถนะฮะก็อาจจะเป็นเช่นกับลูกค้าท่านอื่นๆนะครับที่ไว้ใจผมนะฮะดูผมมาในช่องทางของ YouTube หรือทาง Facebook นะครับดูแล้วว่าผมสามารถ นำพาให้ลูกค้าได้รถตามที่ ลูกค้าต้องการแล้วก็การดีไซน์ออกแบบรถตามที่รถของตัวเอง อยากให้เป็นนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้าไว้วางใจนะฮะให้การแต่งรถให้ผมนะฮะได้แต่งรถแล้วก็ออกแบบร่วมกับลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันนะฮะว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวขอบอกนิดนึงครับเคสนี้ลูกค้าผ่อนสั้นมากนะดาว 20% ผ่อนสั้นแค่5ปีนะฮะ ทำไมถึงผ่อน5ปีเพราะว่า1คือรายได้ของลูกค้าเกิน2เท่าของค่างวดที่ผ่อนชำระนะครับ ก็เลยจบที่5ปีนะแล้วก็ซื้อคนเดียวได้ครับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ จริงๆลูกค้าสามารถดูที่อื่นได้แต่ผมต้องขอบคุณลูกค้าจริงๆที่เลือกผมนะฮะให้ผมดูแลแล้วก็ผมยินดีให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าท่านนี้หรือลูกค้าท่านอื่นนะฮะท่านใดที่ทำเรื่องเข้ามาผมยินดี บริการทุกเคสนะครับแต่ก่อนอื่นไปชมก่อนนะครับว่ารถคันที่ผมบอกคันนี้ รุ่น4ประตู Z คันนี้นะครับรุ่นท็อปสุดของรุ่น4ประตูที่ลูกค้า จับจองแล้วก็มาออกรถวันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวขอบอกได้เลยว่าคันนี้ก็แต่งซิ่งไม่ใช่น้อยไม่เช่นกันนะฮะคันนี้นะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวัยรุ่นที่ ซื้อรถ ไม่อยากได้รถเก๋งอยากได้รถกระบะตอนนี้รถกระบะก็มาแรงครับรถ4ประตูก็เหมือนรถ ครอบครัวดีๆนี่ฮะแต่สามารถบรรทุกของได้แล้วก็การขับขี่ก็สะดวกสบายที่สำคัญก็คือประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยฮะกับคันนี้ฮะรุ่น4ประตู Z นะครับสีบรอนซ์เงินคันนี้การตกแต่งเป็นยังไงไปชมกันได้เลยครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือ CAB4 1.9Z นะครับก็คือรุ่นท็อปของรุ่น4ประตูเตี้ยนะครับ คือท็อปสุดแล้วฮะของ4ประตูเตี้ย All New D-Max 2020 นี้นะครับ คันนี้นะฮะสีบรอนซ์เงินคันนี้เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบคันเลยนะครับ การตกแต่งคันนี้นะฮะคันนี้ลูกค้า เนี่ยครับ ล้อ คันนี้ก็คือใส่ล้อ F1 นะครับ ST แล้วก็รัดด้วยยางฮีโร่นะครับ 255 50 นะฮะคันนี้แล้วก็ กดหน้าลงมา1นิ้วนะฮะเนี่ยครับ แล้วก็ติดตั้งฟิล์มเขียวใสนะฮะคันนี้ นี่ฮะสวยเลยครับ ส่วนล้อหลังคันนี้นะครับก็ใส่ซีรีส์เท่ากันนะครับ255 50นะครับแล้วคือกดหลัง3นิ้ว อันนี้คือทรงของรถคันนี้นะครับ ทรงแบบนี้ก็คือหน้าเชิดนะฮะตอนนี้ก็คือกระแสกำลังมานะครับหน้าเชิดก็คือหน้า1นิ้วหลัง3นิ้วนะฮะขับก็คือหน้าจะลอยๆนิดนึงครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับสำหรับทรงยีราฟแคปแบบนี้นะครับ แล้วก็มีติดตั้งอันนี้ฮะแก๊ปคาร์บอน นี่ฮะอันนี้งานของมอนซ่านะครับนี่ฮะ สวยเลยฮะคันนี้ หล่อเลยนะฮะสเต็ปแบบนี้ส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็เนี่ยฮะ ถอดกันชนหลังออกนะครับแล้วก็ติดค้ำหลบป้ายนะฮะพร้อมด้วยท่อซิ่งนะครับนี่ปลายไดเลยฮะ นี่ครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ อย่างที่เคยบอกทุกคลิป อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบเสียงดังก็แจ้งมาได้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ใส่ท่อเดิมได้เลยนะฮะส่วนอุปกรณ์ที่ถอดออกนี่ครับ อยู่ท้ายกระบะแบบนี้นะครับ ส่วนด้านในรุ่น Z ก็รุ่นท็อป ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างครบนะฮะ อย่างอันนี้ก็คือเบาะหนัง จากโรงงานนะฮะนี่ฮะเป็นรุ่นเดียวที่มีเบาะหนังจากโรงงานนะครับ ส่วน ด้านในก็นี่ฮะหัวเกียร์ ก็เน้นความหรูหรานะครับรุ่น Z พวงมาลัยก็หุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับนี่ฮะ คันนี้ก็คือมีติดตั้งวัดบูท1ตัวนะครับนี่ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ จัดตามโปรโมชั่นสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้กระจกข้างพับ สามารถกดพับได้นะครับถ้ารุ่น lda แล้วก็รุ่น S ไม่สามารถกดพับกระจกไฟฟ้าได้นะครับ และรุ่นนี้มี การขโมยในตัวเลยนะฮะรุ่นนี้ครับ ส่วนด้านหลังรุ่น Z ก็จะมีแอร์ตอนหลังนะครับติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยส่วนรุ่น S กับรุ่น lda ไม่มีนะ มานะครับแต่ ตอนนี้สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับส่วนรายละเอียดราคา ทักมาได้เลยฮะเดี๋ยวผมแจ้งให้อีกทีนะครับตอนนี้คือสามารถทำได้แล้วนะครับสำหรับแอร์ตอนหลังในรุ่น lda กับรุ่น S นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้าออกแบบ ดีไซน์แล้วก็ตกแต่งเองทั้งหมดนะครับผมก็คือมีหน้าที่ในการ ช่วยดีไซน์กับลูกค้า ก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวรอเจ้าของเดินทางมารับรถแล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศถ่าย วันรับรถให้อีกทีนะครับสำหรับคันนี้ที่บอกว่าได้สวยมากหล่อมากแล้วก็รุ่นท็อปสุดของรุ่น4ประตูเตี้ยนะครับผม ขอติดตามชมได้เลยนะครับ ไปได้น้องกันเยอะเลย อันนี้ไว้ได้เลยนะไว้ในนี้ได้ ที่เก็บ แล้วก็ คนเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามการส่งมอบรถยนต์ ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับ ว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทย ก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับ ที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ พบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ